สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสู่ผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J1 official ครับผม ขณะนี้เวลาประมาณเกือบบ่ายโมงนะครับพี่น้องครับ หลังจากที่เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วครับ ป๋าอำนาจครับ จัดซอยจุ๊ให้จุอีกแล้วครับพี่น้องครับ อภินันทนาการจากใครเนี่ย ป๋าอำนาจอีกแล้วบ่ โอ้ ของแท้เลยป๋าอำนาจ เอา รีวิวดู
บ่ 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 สิมาถ่ายหยัง
ไม่ รีวิว รีวิวดู เอารีวิวดู รีวิวดู รีวิวดู
อิหยังแบบใด
รีวิว
โอ้
รีวิว รีวิว
โอ้ย เดี๋ยวนะ เอาซื้อมาหมานไหม ซื้อมาหมานครับเด้อ
เบิ่งป๋ามาครับ ตอนน้อยครับ พูดนะ ทบสอง ทบสามครับ ป๋าอำนาจ โหดดีเว้ย
<laughs>
พูดนะ โอ้ย
ถ้ากินซอยจุ๊ อื่นไม่ได้ใจสิขาด
ไปได้กินคักกันบ่ เป็นลูกหยอกันบ่ ต้องมานะ เดี๋ยวนะ อาศัยลูกบล็อกตัวละ ลูกแก้มมา อาศัยลูกบล็อกตัวละ
พูด
ไอ้เนี่ยคือยกขาขึ้นสิบล็อกเฉยๆ
นั่น
งงว่ะ
โอ้ มันธรรมดา เอามา กิน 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 เอา บ่ได้ใส่เวทีเดียวกันบ่
บ่ครับ อันนั้นเพิ่นแยกจุ
บ่อนเข้ามาคือเวทีไหม
อันนี้ก็
จะออกว่า
โอ้ย ไปซ่ามันยังกินมันบ่กันเนาะ พอแล้ว หั่นเครื่องในมันเนาะ หั่นไป
มา
วงหนึ่งวงสอง เต็มละ
ไป ดู
เอานั่นก่อน
เขาไปกิน
บ่
บ่ บ้านเฮียนก็เล่นหลาย ต่อแพ้
โอ้ย ตำก๋วยเตี๋ยวนี่ต่อให้ 14 แต้มไปเลย ตำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยว
ไปเบิ่งในคลิปเลย ทหารแม่งไปเปิดเบิ่งเลย
เอาสิ
ดังมาดัง ดังทั่ว
เอาสิ ให้ย่างเข้าสนามก็พอ
ประเทศนอกเขา
ให้กินแซ่บครับ
นั่นบ่ ใช่ ไปแคนาดา
สายจวดเนาะ
เนื้อสวยครับพี่น้องครับ
โอ้ย อันนี้คันมาฮอดมื้อแลง มื้ออื่นแล้วก็มาลง บ่สั่งก็บ่ฮอดมื้อแลง บ่ได้เปิด
ทำมันเย็น เขาสั่งไปเลยถามเลย
ว่าแต่อันนั้นอยู่
ก็นั่งเบิ่งอะ ก็บ่กินอิ่มแล้วบ่
พาอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะ
พาอยู่นี่
พากินอยู่
หวาน
ครับ เนี่ย ดู รีวิวดูจังมาดู มาดู
โอ้ เอาเลย เอาเลย
ใส่กระดาษเหลื่อม ใส่กระดาษเหลื่อมนะ
กระดาษเหลื่อม ท่านตื่นบ่เห็น
กระดาษเหลื่อมที่เราสั่งในตอนจะไปเอาของเลยไหม
บ่เห็น
เอาวางสั้น โอ้ย สีสันครับพี่น้องครับ บ่มีหยังมากมายมื้อนี้ครับ หลังจากเฮ็ดงานแล้วกินครับ มื้อแลงก็เบิ่งหนังนำกันเด้อพี่น้องครับ มื้อแลงอากาศมื้อนี้เย็นดีมื้อนี้ อากาศโอ้ อากาศครับ
ดังว่าอ๋อ ดังว่าอ๋อ ทางแพงอ่ะ ไม่ธรรมดาเด้
โอ้ย ฮะ กูบ่ยำดอก กูจะไปใส่ปากนี่ล่ะ
แม่นเห็นเบิดเด้ คันพี่ไปสะพานแพงเห็นเบิดเด้
อยู่สายตะกร้อครับพี่น้องครับ
เออ ไทยก็ท้าทั่วประเทศไทยเลย ทั่วโลกเลย นี่หลังเท้าเบอร์ 1 นะ
อายุปีแล้วครับนี่
62 แล้ว
ป้าพี่น้องครับ
62 แล้ว ท้าทั่วโลกได้นี่
ยังจวดอยู่นะครับ
มีบ่ปะเนี่ย มาเลยหลังเท้าเบอร์ 1 อ่ะ
หลังเท้าอีกต่างหาก
หลังเท้าล้วนๆ น่ะ ท้า
โอ้
ท้าทั่วประเทศไทยเลย อาวุโสนะ ไม่ใช่วัยรุ่นไม่เอานะ อาวุโสนะ
ดูเมื่อเห็นมาร์ตินนะ มาร์ตินเก่งนะ
เออ มาร์ตินของแท้น่ะ มาร์ติน โอ้ มาร์ตินเนี่ย ต้องยอมรับเขา เขาวัยรุ่น
เจอป๋าแว่นบ่
โอ้ย ป๋าแว่นนี่ลบไปแล้ว ป๋าแว่นบ่กล้าแลก
เขาว่าสิสู้ป่ะป๋าแว่น
ป๋าแว่นบ่สู้ผมดอก
ป๋าแว่นจอมโวยวาย
เออ จอมโวยวายแต่ไหน
สายตะกร้อรู้จักกันครับครับ ของป๋าเดินสายแถวไหนครับ
ฮะ
เดินสายอยู่แถวไหน
ลุงตู่
รามอินทรา
รามอินทรา
แต่ชื่อเราก็กินขาดแล้ว ป๋าหมานมานี่เนาะ ไปไสคันบ่หมานนี่แสดงว่าเจ้าของบ่แม่นชื่อนี่
เขาบ่หมานเลย
ไปไสกับหมาน
ป๋าแว่นรามอินทราแสดงว่าสาขาด้วยกัน มันรู้จักกันเนาะ
เออ รู้จักกัน
ป๋าหมานรามอินทรานะครับ
ท่าทะเลเลย
ม่วนครับ
ป๋าหมานสะพานแพง
บ่คือกันครับยัง
มากินอีกคำพี่น้องครับ
ซอยฮะ บอกให้ยำขี้ป้อนข่อยนะลุงว่าหยานะ
ก่อนอีก
ยำขี้เพี้ยนะ บอกลุงวิพจน์นะ
เอารถขี่จังไหนนี่รุ่นไหนนี่
หากินแรงแซ่บ เอ้า มาแม่จ๊อก ดู โจ๊ะ โจ๊ะ
เอาเร็วเลย
เอาเลยไหน ดู
อันนี้
เอานี่แล้วเนี่ย เอาไก่อะไร
ฟังเสียงยำพี่น้องครับ เนื้ออ่อนๆ ครับ เสือ หนังในรถแห่เนี่ย หนังรถแห่เนี่ย <laughs> มาเบิ่งจอหนังครับ มาแต่เช้ายังบ่เห็นเป็นรูปเป็นร่างจอหนังนะครับ เบิ่งผู้จัดการมองนะครับ จอหนังครับ เพิ่นว่าจอหนังสามจอแล้วครับ มาได้จากมาเบิ่งกันนำกันนะพี่น้องเด้อ อันนี้บรรยากาศช่วงบ่ายแล้วบ่มีหยังครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็พักยกพุ้นละครับ ช่วงแลงพุ้นละครับ ช่วงแลงคือจัดของให้มันเต็มระบบเลยเป็นช่วงแลงครับพี่น้องครับ เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิบ่เฮ็ดหยัง ต้อนรับแขกอย่างเดียวมื้ออื่นมื้อแลงนะครับ เต็มระบบ
โอ้ย สิ่งบอลกูไปเอา มึงยำบอลกูก็ได้เอา
เพลงปั่นมันคือ
บอลกูก็
ผู้ใดก็ยำป้อนนะ ยำป้อนนะ ปาอำนาจ ยำป้อนนะ
เนี่ยมันข้อสี่สี่ครับ
กินแล้ว
หันหลังอย่างเดียว
ไม้คิวผู้ใดคืองามแต่ว่าไม้คิว
ฮะ ว่าไป ไม้คิวบ่
ลูกพี่
อื้อหือ มาพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดแจ่วก็แซ่บ
เหียหลายโพดว่ะ
นะ
เหียหลายโพด
ตอนหมาเป็นเข้มนะบัดนี้ ลูกใหญ่
ข้าวด้วยไหม
อันนี้เขาเรียกอะไร
กินข้าวบ่เป็น
โอ้ อันนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร
ซอยจุ๊
ซอยจุ๊ เอาพูดเป็นภาษาใต้ดิ ว่าไง ภาษาบ้านหนูเขาเรียกว่าอะไร ซอยจุ๊เหมือนกันอีก เหรอ
อร่อยจุ๊
<laughs> อันนี้คือลูกบ๊อบบี้ ลูกชายบ๊อบบี้บ่ บ่ มีลูกกี่คน คนเดียว เออ ลูกของนาคนะครับ จากใต้ มา เรามาเบิ่งต่อครับ แม่ก้อม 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 อันนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ใครครับ ลูกสาวบ่
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้ โอ้ อันนี้คือแฟนของบ๊อบบี้บ่
นี่แฟน
อ๋อ แฟนของ
ของกี้
ของกี้ กี้นี่เป็นพี่ชายของนี่
ใช่
อ๋อ ครับผม น่า สาธุเด้อ ฝนจะตกนะ ให้ปลอดโปร่ง ให้ปลอดภัย ให้แล้วการแล้วงานไปแล้วครับ เบิ่งหมอลำแล้ว เฮ็ดบุญแล้วนะครับ วันที่ 7 ที่ 8 จั่งตกเด้อ โอ้ แม่ไพ แซ่บบ่แม่ไพเอ้ย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ลูกชายบ่มาบ่ ลูกชายนะ มา แม่มาแทนเนาะ นี่คือเสี่ยวแม่สุภาพครับ แม่ไพจากบ้านบางกู
อยู่ไส กรุงเทพฯ
ข้าวปุ้นแซ่บๆ ครับ
ตายมากเลย
คุณนายหน่อย กินข้าวยังคุณนายหน่อย
ข้าวปุ้น ซดข้าวปุ้นแล้วนิดนึง
ซอยจุ๊ไหม เอา ว่ามันน้อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็อยู่ดีมีแฮงสุขสุขครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปเลยพี่น้องเด้อครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันพี่น้อง